ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการโหลด การีน่าฮะ ก่อนแรกครับ ต้องมีเบราว์เซอร์อะไรก็ได้ ใช้ใช้เบราว์เซอร์นี้ แล้วก็เขียนไปว่าอย่างนี้ฮะ ดาวน์โหลด การีน่าฮะ แล้วก็กดอันนี้ฮะ มันจะมีกดดาวน์โหลดแล้วกดดาวน์โหลดไปเลยฮะ นี่ฮะ พอเลยพอโหลดเสร็จปุ๊บ หน้าตามจะเป็นอย่างนี้ฮะ จะเวลาเปลี่ยนทีมนะฮะ ไปที่รูปแบบแล้วก็กดดาวน์โหลดฮะ จะเลือกอันไหนก็ได้ฮะ พอกดปุ๊บก็กดตกลงฮะ แต่ตอนนี้ผมมีโปรแกรมแล้วฮะ ผมพักเลยฮะ ออกก็ออก แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บไว้นะฮะ นี่ฮะ แต่ของผมเป็น I am นะ เพราะการิน่าผมหายผมใช้ตัวนี้ฮะ แล้วก็กดคลิกครับ มันเป็นงี้ว่า เพราะว่าเพราะว่าผมมีกาลีน่าอยู่ในตัวเครื่องอยู่แล้วฮะ นี่ฮะรูปกาลีน่าเวลาติดตั้งเสร็จจะเป็นอย่างนี้นะฮะ กาลีน่าพัดคลิกเข้าไปฮะ แล้วรูปร่างหน้าตามจะเป็นอย่างนี้อันนี้คือ ไอ ดี กาลีน่าผมฮะ สามารถตั้งชื่อนี้ได้ฮะ สามารถทำพวกนี้ได้เล่นฮอนครับ แต่ว่าต้องอัปเดตฮะ พี่ Point Blank ฮะ เล่นได้ฮะ Hero of New World เล่นได้ครับ ฟีฟ่า เล่นได้ฮะ ขอจบการ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ